เราไปกันต่อคุณผู้ชมมีกรณีของเจ้าบ่าวค่ะที่ออกมาโพสต์ตัดพ้อนะบอกว่าเพิ่งจะจัดงานแต่งได้แค่5วันเท่านั้นเองปรากฏว่าเจ้าสาวขอเลิก
ค่ะ ฮะ
เลยเพิ่งอยู่กันได้ 5วันทีนี้ฝั่งผู้ชายเขาก็บอกว่าโอ้เป็นใครใครจะไม่เสียใจล่ะทีนี้พอถูกบอกเลิกเขาก็บอกงั้นค่าสินสอด
5 วันเนี่ยนะ ค่ะ
200,000 คืนมาด้วยได้ไหมคือเอาสินสอดคืนค่ะ
ให้เจ้าสาวคืนให้ อ๋อ
ปรากฏฝ่ายหญิงบอกอยากได้คืนไปฟ้องศาลเอาทีนี้คุณผู้ชมเรื่องราวเนี่ยก็ต้องฟังสองด้านเหมือนกันเพราะว่าฝ่ายผู้หญิงเขาบอกว่า ความจริงรักมากนะแต่ว่าที่ต้องเลิกเนี่ยเพราะว่าตั้งแต่แต่งงานมาคือเจ้าบ่าวดูถูกและทำให้เธออับอายแล้วก็พูดถึงเรื่องของเงินด้วยว่าเธอเนี่ยมีการจ่ายเงิน
อ๋อ ค่ะ
ช่วยเรื่องของการจัดงานแต่งงานเนี่ยไปเยอะมากเหมือนกัน ไปดูต้นเรื่องกันก่อนนะคะเริ่มจากทางฝ่ายเจ้าบ่าวป้ายแดงเขาโพสต์ข้อความในเชิงตัดพ้อค่ะว่า เป็นใครก็คงจะเสียใจแต่งงาน 4-5 วันผู้หญิงขอเลิกสินสอดก็ไม่คืนเอาจริงถ้าอยู่กันไม่ได้จะจัดงานขึ้นมาทำไมก่อน
โอ้
สินสอดก็น่าจะแบ่งกันดีกว่านะมันเป็นไปได้ด้วยหรอที่มาบอกว่ารักกันแต่งงานกันไม่ถึง
ค่ะ
4-5 วันจะขอเลิกก็เลยจะขอเรียกสินสอดคืนเป็นเงิน 200,000 บาทแล้วก็ทองคำหนัก2บาทตอนแรกเนี่ยเจ้าของบอกว่าเจ้าสาวบอกว่าเดี๋ยวจะคืนเงินให้อย่างเดียว 50,000 บาทแต่เจ้าบ่าวไม่ยอมเขาบอกว่าเงินต้องคืนทอง2บาทก็ต้องคืนด้วย
ค่ะ คือต้องคืนให้หมดอะที่ให้ไปอะอืม
คืนทุกอย่างคือสุดท้ายเนี่ยเจ้าสาวก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ย ไม่ให้ละถ้าอยากได้คืนไปฟ้องศาลเอาเพราะเธอก็เสียหายเหมือนกันผู้ชายบอกแบบนี้จะเรียกว่ารักหรอแค่เรื่องทะเลาะกันก็มาขอเลิกค่าใช้จ่ายในงานเราก็ช่วยทุกอย่างเพราะเรารักเงินทุกบาทเราตั้งใจเก็บเงินเพื่อมาแต่งกว่าจะหามาได้เอาไปแบบนี้มันง่ายเกินไปไหมถ้าเรื่องกฎหมายเราอาจจะไม่รู้เยอะแต่ทำกันแบบนี้เขาเรียกว่าอะไรพร้อมกับโพสต์ภาพในงานแต่งนะคะแล้วก็ข้อความสนทนากับฝ่ายเจ้าสาวซึ่งโพสต์นี้เนี่ยพอถูกแชร์ออกไปปรากฏว่าทัวร์ไปลงฝั่งผู้หญิงมีคนเข้ามาคอมเมนต์ต่อว่าเพียบเลย
ค่ะ
ผู้สื่อข่าวของเรานะคะก็พยายามติดต่อไปถามฝั่งเจ้าบ่าวเพื่อที่จะหาข้อมูลเพิ่มเติมก็ได้คุยกับคุณเอกนามสมมุตินะคะอายุ32ปีเขาเล่าแบบนี้ว่าคบหากับเจ้าสาวคนนี้เนี่ยมาตั้งแต่ปี64รวมระยะเวลาเกือบจะ4ปีสุดท้ายตกลงแต่งงานกันวันที่16มีนาคมที่ผ่านมานี้เองค่ะแต่เขาก็ยอมรับว่าไม่ได้มีการคุยตกลงเรื่องค่าใช้จ่ายในวันแต่งงานให้ชัดเจนทีนี้หลังจบงานปุ๊บจะมาเคลียร์ค่าใช้จ่ายมันก็เลยเกิดการทะเลาะกับฝ่ายหญิงแล้วก็ลุกลามบานปลายทำให้สองครอบครัวมีปัญหากัน
อืม
ฝ่ายชายบอกว่าก็ยังรักฝ่ายหญิง แต่ไม่สามารถใช้ชีวิตคู่ร่วมกันแบบนี้ได้แล้ว หลังจากนี้แค่อยากได้เงินสินสอดกับทองคืน แล้วก็ยินดีจะแยกทางกันไปด้วยดีค่ะ
โอ้โหคือพอมีเรื่องครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้อง
แล้วก็เรื่องเงินเรื่องทองนะ
มีเรื่องเงินเรื่องทองอีกนะก็เลยกลายเป็นปัญหาใหญ่เลยนะคะทีนี้ไปฟังฝั่งเจ้าสาวบ้างสมมุติว่าชื่อคุณเอนะคือคุณเอเนี่ยเล่าให้ฟังว่าจุดเริ่มต้นมันมาจากเรื่องเงินจริงๆนั่นแหละเงิน
ค่ะ
3,500 บาทเป็นค่ารูปถ่ายซึ่งทางฝั่งของเจ้าบ่าวมาถามคุณเอว่าตกลงแล้วจะเอายังไงแล้วก็ให้คุณเอเนี่ยไปคุยกับแม่ เรื่องเงิน 3,500 คือเข้าใจว่าอาจจะต้องแชร์กันหรือเปล่า
ค่ะ
ทีนี้คุณเอบอกพอฟังแบบนี้แล้วมันโมโหอ่ะมีปัญหามาทวงกันเรื่องเงินแล้วพูดกันมาตั้งแต่ก่อนจะแต่งงานแล้วนะยังมีปัญหาเรื่องโต๊ะจีนที่เลี้ยงแขกอีกคือคุณเอบอกว่าญาติเจ้าบ่าวมากันเยอะมากเลยคือจริงๆมันต้องคุยกันก่อนไงฮะว่าแต่ละฝ่ายจะมาเท่าไหร่อะไรยังไงแล้วทำให้เหมือนกับโต๊ะจีนไม่พอพอเวลาญาติฝั่งคุณเอเข้ามาถึงปุ๊บเนี่ยมันเละหมดแล้วอ่ะ
จำนวนแขกนะคะ
โต๊ะจีนมันเละหมดแล้วไม่เป็นไปตามที่ตกลงกันเอาไว้แล้วก็ยังมีเรื่องซองที่พอแขกมาถึงเขาใส่ซองช่วยงานอ่ะปรากฏว่าแม่ฝั่งเจ้าบ่าวก็เอาซองไป
ค่ะ
เธอก็เลยต้องเอาค่าสินสอดที่เจ้าบ่าวให้มาจ่ายค่าโต๊ะจีนค่าอาหารที่เลี้ยงแขกแทน เอาฟังคุณเอค่ะ
ทำไมแม่ถึงทำแบบนี้ ทำไมถึงแบบเอาไหนบอกว่าซองมันจะต้องเป็นของฝ่ายเจ้าบ่าวฝ่ายเจ้าสาวสิในเมื่อถ้าแบบว่ามันไม่มีใครหรอกนะที่จะมาแกะสินสอดแล้วจ่ายคนอื่นเขาอะมันถือเคสยังไงถ้าในเมื่อหนูพี่ถือเคสอย่างนั้นแล้วหนูถือไม่ได้หรือไงเขาบอกเอาเลยไงใครจะจ่ายเอานั่นสิใครจะจ่ายก็ในเมื่อหนูบอกว่าหนูเป็นคนเอาเงินซองจ่ายอะแล้วทางแม่พี่เก็บไปทำไม
คือเฟิร์นก็ยังไม่มีประสบการณ์เรื่องแต่งงานนะเลยไม่เข้าใจว่าทำไมซองนี่เขาถือเคล็ดกันเหรอพี่จอย
อันนี้ก็ไม่ทราบว่าอาจจะแล้วแต่ครอบครัวแต่ที่แน่ๆคู่นี้ไม่คุยกันก่อนไงว่าค่าใช้จ่ายอ่ะใครจะเป็นคนจ่ายหรือยังไง
อ๋อ แล้วพอมีครอบครัวต่างฝ่ายอ่ะต่างจะเอาในความต้องการของตัวเองอีก
ก็ แต่เข้าใจว่าคือยุคนี้นะส่วนใหญ่ซองที่มาก็คือเป็นบ่าวสาวนี่แหละที่เก็บจะไม่ใช่เป็นคุณพ่อคุณแม่แล้ว
ค่ะ คือเพราะตามความเข้าใจนะที่ประสบการณ์สมมติพี่ๆที่แต่งงานหลายๆคนก็บอกว่าซองเนี่ยเขาจะเก็บมาเพื่อที่เราก็จะเอาไปจ่ายค่าใช้จ่ายต่างๆในการจัดงานถูกต้องไหมคะ
ค่ะ ใช่ใช่ แล้วถ้าเหลือก็เป็นทุนในการเริ่มต้นชีวิตใหม่อะไรแบบนี้นะคะ
หรือถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่แต่ละฝ่ายจะเอาไปก็คุยกันให้ดีก่อนว่าจะแบ่งกันเท่าไหร่อะไรยังไงทีนี้คุณเอก็เล่าให้ฟังต่อว่าคือตัวเธอเนี่ยด้วยความที่คือเธอก็ถือเคล็ดนะก็กลับไปอยู่บ้านของเจ้าบ่าวตามประเพณีคืออยู่ให้ครบ3วันเพราะถือว่าแต่งงานกันไปแล้วแล้วเธอก็ขอกลับมาทำงานขอกลับมาอยู่ที่บ้านเพราะว่าตัวเธอเนี่ยก็ต้องเลี้ยงครอบครัวมีหนี้ต้องใช้ก็เดี๋ยวขอกลับมาทำงานให้ถึงสิ้นเดือนก่อนแล้วเดี๋ยวจะกลับไปอยู่ที่บ้านของเจ้าบ่าวทีนี้วันนั้นตัวของเจ้าบ่าวก็มาส่งที่บ้านแล้วฝั่งของเจ้าบ่าวก็ส่งข้อความมา
ค่ะ
มาถามเรื่องเงินอีกรอบนึง ยังไม่จบนะแล้วก็พูดชวนทะเลาะ แล้วยังพูดถึงภรรยาเก่าบอกมางานด้วยซึ่งคุณเอก็บอกว่าโหฟังแล้วมันโมโหอ่ะ คือไม่เข้าใจเหมือนกันว่านี่มันวันงานแต่งงานนะแล้วมาทวงเรื่องสินสอดคือเธอก็ยิ่งโมโหไปกันใหญ่เลยนะคะก็เลยตัดปัญหาว่าถ้าจะเลิกกันนะเลิกกันเนี่ยสินสอดจะเอาคืนใช่ไหมงั้น 50,000 บาทเอาไปแค่นี้พอแล้วจบเรื่องลองฟังดูค่ะ
ค่ะ
บอกเธอเดี๋ยวเธอมาส่งเขานะเดี๋ยวสิ้นเดือนเขามารับตกลงกันดีมากเลย
เออคือตกลงกันแล้ว
ใช่
แต่เขามีการเหมือนเอาไปโพสต์ไปอะไรอย่างงี้ถูกไหมคะ
ทีนี้หนูก็เลยถามว่าแล้วพี่จะมาพูดว่าทำไมแบบ คนนี้ดีกว่าคนนั้นดีกว่าเป็นแฟนเก่ามึงรู้ไหมแฟนเก่าก็มางานกูนะอะไรเงี้ยคือมันเจ็บตรงนี้
อืมอือๆๆ อื
แค่ถามว่าเอามาพูดทำไมในเมื่อคิดจะแต่งงานกันแล้วอะ
ม อืมๆ ค่ะ
เขาบอกแล้วมึงไม่รู้หรอว่ามันมาบอกว่าอ้าวแล้วใครจะไปรู้ล่ะ
อืม
ไม่ได้ใส่ใจเรื่องแบบนั้นทีนี้ก็เลยแบบทะเลาะกันมาเลยแล้วมันก็มีเรื่องเงินด้วย
ค่ะ
เป็นหลายประเด็นไปนะคะทีนี้เธอบอกว่ามาคิดดูค่ะเธอเป็นฝ่ายหญิงก็เป็นฝ่ายเสียหายยืนยันว่าจะไม่คืนเงินค่าสินสอดทั้งหมดรวมถึงทอง2บาทด้วยแต่ทั้งนี้ก็ต้องปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการกฎหมายนะคะเนื่องจากฝ่ายชายเขามีการโพสต์รูปโดยที่ไม่ปกปิดใบหน้าของตัวเองแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ตรงเนี้ยสร้างความเสื่อมเสียและสร้างความเสียหายให้กับครอบครัวทำให้สังคมมาประณามทำให้เธออับอายค่ะ
ตอนแรกเขาบอกกูไม่เอาไปไปมามา
อืมเขาก็ไม่เอา
หนูบอกไม่เป็นไรส่งเลขบัญชีมาเลยเดี๋ยวโอนให้เลย50,000 แต่จบนะ
ค่ะ อืม
มึงเก็บไว้ให้แม่ไว้ดูแลพ่อแม่มึงเถอะ
อ๋อก็คือเขาไม่เอา
อ่ะ
อืมแล้ว
ไปไปมามาพี่
อืม
เลขบัญชีก็มีนี่ในแอปอะไม่โอนมาละเอ้า
ค่ะ อืม
พี่หนูแบบ
เหมือนพูดกลับไปกลับมาอย่างงี้ถูกไหมคะ
เขาทำไมเขาถึงเป็นคนแบบนี้หนูเลยบอกว่า
อา แล้วก็สุดท้ายเอาไปโพสต์
ใช่
เราก็เห็นว่าไปแจ้งความด้วยจะเอาผิดพรบคอม
หนูเอาเลยหนูบอกว่าในเมื่อเล่นอย่างนี้เอง
ค่ะ
คุยดีๆก็ได้ในเมื่อหนูเป็นคนเสนอเองหนูโอนให้เลย50,000แต่ถ้าทองเธอไหนหนูคืนให้หมดไม่ได้จริงๆ
ค่ะ อืม
คือเธอก็ยืนยันเหมือนกันบอกว่าจะไม่กลับไปใช้ชีวิตคู่กับเจ้าบ่าวอีกนะคะแล้วก็บอกว่าตัวเองเนี่ยไม่ใช่มิจฉาชีพนะคือชาวเน็ตก็ไปทัวร์ลงใส่เธอนะบอกว่าเนี่ยแต่งงานแล้วกะจะเชิดสินสอดหรือเปล่าเธอบอกว่ามันไม่ได้เป็นอย่างนั้นมันมีปัญหาจริงๆค่ะ
ค่ะ อืม อ๋อ ค่ะก็เดี๋ยวก็คงจะต้องไปไกล่เกลี่ยกันไปเคลียร์กันนะไม่รู้ว่าจดทะเบียนกันหรือเปล่านะ
อืม ค่ะ โอ้นั่นน่ะสิ
ก็เดี๋ยวก็คือเคลียร์กันไม่ได้อาจจะต้องให้ตำรวจเขาเข้ามาเป็นคนกลาง
ค่ะ